สบัสดีเนาะทุกคนเนาะมื่อานี้ฮาคุชิมาแนะนําให้ทุกคนได้เบิงเนาะว่าสาเหตุการเจ็บท้องเนาะมาจากไสเนาะมันมาจากตัวนี้เนาะเพราะว่ามีก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้เนาะเพิ่นคสนี้เพิ่นว่าเจ็บท้องมาหลายเดือนหลายมื้อแล้วเนาะเพิ่นว่าไปทายอาจมกอเป็นเลือดเนาะและมื้อนี้เพิ่นได้มาหาพวกเขาเนาะอยู่ในคลินิกหนึ่งเซโนมาเห็นกับพวกเขาได้ ตัดติ่งออกให้เนาะพระว่ากวดจะเห็นพบก้อนเนื้อเนาะเจ้าเนาะตัวนี้เนาะเจ้าพอ่าเคสนี้เพื่อน่าเพื่อนเจ็บท้องมาหลยเดือนหลายปีไปกวดอยู่ใส่กระบเห็นเนาะจนได้มาหาทางหาพวกเขาเนาะพวกเขาก็ได้นำตัดติ่งออกเนาะก็ได้กวดเห็นว่ามีก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้เนาะท่านหมอก็เลยได้แนะนำให้ตัดติ่งออกให้เนาะ ต่นี้เพิ่นเจ็บท้องมาได้หลายเดือนหลายปีไปกวดอยู่ใส่กับบอเสาฉะนั้นเพิ่นมาหาพวกเขาเขาก็ได้ตัดติ่งออกให้เพิ่นเนาะไดปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้ใช้ชีวิตปกติแล้วเนาะปัจจุบันนี้อ่าหลายๆคนหลายทุกฐานเนาะที่ยังเจ็บท้องอียังอยู่อ่าพวกเขาก็ จะแนะนำให้เนอะให้พวกทานมาแนะนํากวดกาเบึงนําในะนําใส่ของพวกทานบึงเดจ้าเดนะ้อ